มันเยอะนะกำลังจะวิ่งเต็มเลยนะ
อุ้ยจะแตกไอ้เหี้ยลืมเกือบปั๊มยา เฮ้ยถอยไปบ้านปิงวะ เร็ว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 
กูจะตายจะตายจะตายอุ้ย ไอ้แจ็ค ไปแล้วบ้านปิงไหนวะ
บ้านปิงบ้านปิงเข้าบ้านปิงเข้าบ้านปิง
กูมาบ้านปิงแล้วเนี่ย
ใครอยู่น่ะใครบู๊อยู่น่ะแจ็คเหรอ
ผมยิงถ่วงเวลาให้พวกพี่อยู่
ดูดิดักไว้ดักไว้
ผมเป็นคนดี
อาพี่บ้านคนเลววะ
แตกแตก
แตก ไม่กล้าไปเก็บว่ะ
หลังบ้านมาปะวะ
โอ้ตัวละครมันโกงอ่ะโอ้ เก็บไงดีวะไม่เก็บแล้วไม่หิวแล้วไม่หิวแล้วไม่หิวไม่หิวเลยไม่หิวเลย
พวกตึกลงมาเต็มเลย
อ๋อมันเก็บแล้วมันเก็บ
โอ้โหคนเต็มเซิร์ฟเลย
ไม่หิวนะไม่หิวนะ
หน้าโพสหน้าโพสหน้าโพส
โอ้โห แจ็คเห็นป่ะแจ็คมาทั้งสี่
โอ้พี่บาสเต็มเลยว่ะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง
ไม่ถนัดว่ะพอเล่นอย่างเงี้ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งระเบิดระเบิด
สวยสวย
เอาโจ๊กเกอร์ตัวละครแล้ววะ
ตัว90ตัว90พี่บาสหลังเข้า หลังเข้าอันนี้
อันนี้แตกอันนี้แตกพี่พีไปเก็บอันนี้พี่พีไปเก็บอันนี้
เอาคือไปแล้วแท้เทคแค่เด้อ เฮ้ยคือขี่ไล่คักแท้